นี่ยังแม่บ่
ลำก่อนหน่อย
เต้านี่ถามอุ้ยร้อยจะ
ลำก่อน
ล้ำ
ตำเต้านะ
อันนี้เรากินยำไก่ล้ำเลย
นี่ว่าตำเต้ายายเอ้ยย้ำนะ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยครับวันนี้มาค่ำนิดหน่อยนะครับ หลังจากที่เราได้ ขุดสระ ขุดคลองไส้ไก่เสร็จเข้าโครงการโคกหนองนาโมเดลอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาครับ ที่ผ่านมาครับเราได้ บนเจ้าที่ไว้ครับหลังจากเสร็จสิ้นแล้วนะครับเราก็ได้มาเลี้ยงเจ้าที่แล้วก็รวมญาติครับวันนี้ก็ มา กินข้าวด้วยกันครับ ยามมืดๆยามค่ำๆแบบนี้นะญาติๆก็มาเที่ยวมาชมกันนะครับ เดี๋ยวเรา จะได้รวมญาติครับกินข้าวด้วยกัน หลังจากที่ได้บนเจ้าที่ในการขุดสระน้ำขุดคลองไส้ไก่ก็เพื่อให้ความปลอดภัยครับทั้งคนขับรถแมคโครแล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้งหลายนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการขุดสระแล้วก็คลองไส้ไก่ของเราให้มีความปลอดภัยแล้วก็การดำเนินงานที่เรียบร้อยแล้วก็ผ่านไปด้วยดีไม่มีอุบัติเหตุไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เราได้บนเจ้าที่ไว้ให้ปกปักรักษาครับ วันนี้เราก็ได้มาแก้บนเจ้าที่ครับท่านผู้ชมครับที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ครับ ก็บอกญาติญาติบอกเพื่อนๆมาครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นญาติญาติกันทั้งหมดนะครับ ก็จะมาทานข้าวด้วยกันครับตอนเย็นวันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศก่อนๆนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นสระน้ำสระเล็กนะครับที่เราได้ขุดออกไปครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในการปรุงอาหารกินอาหารอิ่มหนำสำราญด้วยกันนะครับ
แฟนก็ไม่โคนะครับรถไถเลย บอกได้อะ โคเคลียร์นี่ออกมานี่เหลือสักแปดสิบถึงกันเลยนะจากคันขึ้นมานี่เคลียร์ไปทั้งนี้เลย
เขามาตรวจนะมาตรวจแล้วปั๊บมัน มันบอกบอกมันดันไปมันไปมันดันเนี่ยคนขับไม่โคเนี่ย บอกมันดันไปปุ่นมันไปเนี่ยมันเอา
เนาะไปไปกำมันต่ำห้วยไปนั่นเนาะ
มันเอางานมันบ่ายไง
ฝนตกในห้องโอ้น้อง
เป็นห้องที่ออกวะ
ตอนนี้นะ
งานเรียบร้อยอีก
นี่ออกมา
เพื่อจะมาตรวจอยู่หน่อย
ห้าสิบเซนแบบนี้ก็ได้เอา
ถ้าเจ้าของตีแบบพอใจ เขาต้องมาแก้ไขไหม
บอกบอกแค่บอก
เนี่ยเนี่ยแบบบ่ work เลยเนี่ยเนาะ
ถ้ายังบ่เอฟเนี่ยเนาะ ถ้ายังบ่เอฟเนี่ยเนาะ
อันนี้มันจะเขาจ้างเนี่ยหลวงจ้างเนี่ย จ้างเนาะ เขาเป็น
แล้วแต่ใครจะได้มาโซนไหนเรา
เออมัมมัมเลย
ถ่ายมา
กิโลของให้ให้กิโลเนี่ย
สี่กิโลเกือบสองขีดเอาหน่อย เป็นพิสูจน์มาแล้ว
ก็นึกว่ามันจะได้ประมาณสักสามกิโลเกินก็ได้ละกิโล
พี่แห้งกับพี่ตุ๊กอีกกิโลไหนนี่
สิบบาท สิบบาทละไข่เขียงน่ะ
นั่นแสดง
เนาะ ยัง ไม่ใช่มันกินข้าวกินข้าวไม่ได้นะ
มันจะถามมันมีหัวป่อง
จะไม่รู้ว่าขายแล้วเขาบอกขายแล้ว
เออ
ลูกออกมาหม้อขนาดไหนนี่กินสองคนบอกก้อนอันนั้นสั่งออกมาหม้อขนาดป้าสมว่ากินเนี่ย
หัว มันจะ มัน มันมันกล้าไปเตี่ยแล้วแล้วก็ สิบห้าวันนี้ก็นี่ มันจะกล้า
เลี้ยวของเสื้อไว้ทั้งมาก่อน
มีขายตังค์
ขายตังค์
มันจะซื้อหัว มันหัวหมู
นั่นนะมันสมมันเฮิน โอ๊ะก็ เท่าไหร่
เออวะห้าร้อย
หกร้อย
หกร้อย
ของลุงนั่นลุงมันมันสบง
ตายละ
วันนั้นปีดาละ มันเป็นสว่างสว่างนั่นแหละ
เปิดนอนประมาณมาสองคืน
ถอนกันนั่นนั้น
วันแรก
เออกินเลยกินเลยกินเลย เออ
นอนเลย
เดี๋ยวเน่งแม่กินยังอ่ะ
เป็นสว่างสว่าง
เน่งจะหัน
มาแล้วนี่ มันจะไปล้มเหมือนโทรศัพท์เนาะ
เทียมกันเนาะลุงผลแบบมันกิ้วบนเฮิน อามนี่ผสมสี่ตีสามเตี้ยแล้วก็ติดนะ ความโทรมามาผมเนี่ยขอเบอร์โทร
ยังไม่ติด
บ่โง่บริษัทมันเขาเนี่ยจะได้ฝีมือบดี
ถ้ามันนี้แต่ของพ่อนี่มันแน่ใจ
บันเนมือเออทำอามเนี่ยติด
อาม
พอบันเนบันเนมือมันน้อยเขาว่านะ เออมันอามมือมันน้อยแต่บันเนมือมันใหญ่ อยู่ที่มือด้วย มือใหญ่แขนสั้นจบบ่ถึง
ว่าแต่มันอูอูมันตามหลังอูมัน ตามหลังว่า ถ้าบอกให้เนเนี่ยอูนี่หายนี่เลย
บดี
มันจะได้ มันติด หัวหมูนั่นมันติด เออเออเออ รู้
ไปด้วยกันแล้วสองคน วันนี้กับอามไปไปด้วยกันสองคนคนนั้นเนาะ
ใส่หวานลงมันมาดู
บ้านเอานั่นย่านั่น ไอ้ปีนตื้อปีนตื้อละ เต่าปีนขึ้นเลยไปยัง มาขำ
เจ้าคนนั่งนั่งมันนี่กินมือเนี่ย
บอกกูคนนึงมันง่ายนะกูเตรียมมันยากว่ะ ก็เห็นนะก็เห็น
แล้วก็
ล่วงขาสีใส่นี่
หูหายแดดล่วงโมด
เตือนกับนั่น
หมดขันนี่ต่างจะได้
มันลักทายหูกันนะ
เออขันขึ้นว่ะ
เข้าสแกนสมอง
ต้องแต่ขังคนนั้นเนาะแต่ขังน่ะ ตาขังคนนั้นตาคือผ้าเนี่ย
ขอมือมามัดละจำแต่ยาหน่อมัดขอมือสีแดงตัวนั่นกับมัดขอมือแต่มือแล้วเราทำไมต้องนอนหรอไอ้หน่อ เต้าขวัญหนาต่อ
ก็บอกของ
มันเน้นไปคนเดียวมันอ่ะมันอ่ะ
ใจนะของมัน แม่ขวัญเอามาให้ประจวนขาย แล้วเปิดไปเอาหาเลี้ยงเลยหันประจวนกำลังพอมันเหมาะแกก็เลยโทรหาแม่
กินเหล้ากินข้าวด้วยกินให้มันได้ครับกินเหนือ
แม่
แถวพักหวานมึงนะ
แม่บ้านเป็นผีแล้วก่อนมันรับในบ้านเนี่ย
ฟ้อง
รับในบ้าน
มาลูก
อยู่แน่ ก็บอบ้านนี่ ยังแม่บอ
ลำก่อนนะ
เต้านี่ถามอุ้ยรอด
ลำก่อน
ล้ำก็กิน
ตำเต้าหน่อย
ย้ำไก่ล้ำ
นี่ว่าตำเต้ายายเอ้ยย้ำนะ
เต้ากำลัง
เวลามันหมดแบกเอินเถอะ
นั่นตังมันหมด ว่ะ ตังมันเข้าเนาะ
กาปีนี่ปีเป็น คือว่าความเสี่ยงนะ
สีก็มาสี
สีประชีพเนาะ
ปีจะสีที่ปฏิเสธว่าปีขี้แพ้
ก็นี่ก็ต้องให้อะแพ้ยาเส้นเลือดสมองตีบแพ้แพ้แดง
แต่ก่อน
ตีหนึ่ง
ไว้ลงนอก
ขณะที่นั่นหัวสี
เขา เดียวเขามันพลิก
เส้นเลือดสมองตีบแพ้กับยาวัคซีน
ถ้าเราไปฟัง
เลือดจับเป็นริ่มเลือด
แต่ก่อนโฆษณาหนังมาได้ว่ะ
สมองตีบก่อนเป็น
พัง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 
นี่กินยา
หนังเรื่องหนังหนังหนัง มันก็หลวงเรื่องนั้น แล้วมาเร็วนี่
เราเนี่ยข้าวล้ำแต่เต็มตั้งเร็ว
ล้ำขนาด
ใส่เสื้อยา
เออมันเลือกแกนะ
มืดนะคะคุณไหนห้อง
อยู่กี่ควายไม่รู้
ฝนมืดฝนมืด
หมื่นมาเตอร์วันนี้ทักยางตกมาตัดตัด
เข้ามาเนี่ยพอได้ตามแม่พอ ไม่หมดคุยจ้อย
บางเก้าก็ได้ก็บางเก้าเลยบางเก้าก็เบาว่าเหลือนิดเนาะ
ก่อนจะนี่นะเออตัวผ้ารอดหน่อยปล่อยปล่อยไป
เปิดไม่อยู่
ปล่อยปล่อยไปนี่
สื่อนะมาคุณ
อะไรเนี่ยสิ้นเดือน สิ้นเดือนเมษาเนี่ย เออ สิ้นเดือนเมษา
อ๋ออันนั้น
ฟังตาลอดคอย
แก้ว น้อย
ระยะยาวหัว แกเป็นไปคุณคุณน่ะ
ก็โขกนะ
เขาก็เสียฟังมัน แดนเขาเสียฟังมัน ไปพูดกับมันของเปิดมันเกิดเดียวกัน ง่าย